ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับตี๋ใหญ่ปืนโตอีกเช่นเคยตี๋ใหญ่ก็ได้คัดทีเด็ดฟุตบอล3คู่มาแบบเดิมแบบทุกๆวันที่ผ่านมา คู่แรกก็เป็นคู่ระหว่างฟอร์ซูน่าพบโบคุมคู่ที่2นอโคปิงพบ วานาโมคู่ที่3โซน่าพบโกเทนเบิร์ก3คู่นี้ก็ได้เตะคืนวันจันทร์ที่ 27 พค 2567 ก่อนจะมารับชมและรับฟังคู่ที่ตี๋ใหญ่วิเคราะห์ก่อนอื่นเลย ตี๋ใหญ่ก็ฝากข้อความไว้สัก2ข้อความ ข้อความที่1ตี๋ใหญ่ก็มีช่องทางการติดต่อด้วย หรือไลน์กลุ่มนั่นเองถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างที่ตี๋ใหญ่ได้ปักหมุดไว้ใต้คลิปที่ตี๋ใหญ่ได้ลงก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยตี๋ใหญ่ก็รอตอบทุกๆท่านเลย ข้อความที่2ตี๋ใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องกระทืบไลค์กับตี๋ใหญ่ด้วยหรือกดไลค์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกมากมาย ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาไปต่อที่คู่แรกของเราเลย คู่แรกของเราฟอร์ตูน่าพบ โบคุม เจอกัน5นัดล่าสุดนัดแรกก็เป็นทางฟอร์ตูน่าที่เอาชนะ โบคุมไป 3-0 นัดที่2ก็เป็นทางฟอร์ตูน่าอีกเช่นเคยที่เอาชนะโบคุมไป 3-1 นัดที่3ก็ยังเป็นทางฟอร์ตูน่าที่เอาชนะไป 2-0 ส่วนนัดที่4โบคุมพลิกล็อกมาชนะฟอร์ตูน่า3-0 นัดที่5โบคุมชนะฟอร์ตูน่าไป 5-0 ส่วน 20 นัดล่าสุดของฟอร์ตูน่าที่ลงเตะมาก่อนหน้านี้ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 3 ส่วนของโบคุม ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 10 ส่วนตารางคะแนนก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ พรุ่งนี้ตารางเปรียบเทียบราคา ทีมเหย้าเปิดมาที่ 0.98 แอนด์แคปไปที่ 0.25 ทีมเยือนอยู่ที่ 0.92 คู่นี้ ถ้าต่อน้อยแบบนี้ต่อไม่ถึงครึ่งลูกด้วยซ้ำตี๋ใหญ่ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างฟอร์ทูน่าแล้วกันเพราะอะไรถึงให้ไปทางฟอร์ทูน่า จากผลงานล่าสุดฟอร์ทูน่าทำได้ดีกว่าที่ตี๋ใหญ่ได้ชี้เมาส์ให้ดูเลยนะ ตี๋ใหญ่ก็เลยฟันธงไปทาง เจ้าบ้านอย่างฟอร์ทูน่าถ้าต่อ นิดเดียวตี๋ใหญ่เลยให้ไปทางฟอร์ทูน่าภายในวันนี้ที่จะเอาชนะไปได้ ส่วนสกอร์สูงต่ำตี๋ใหญ่ มองว่าน่าจะจบที่สกอร์ต่ำถ้าต่อมาแบบนี้นะ ถ้าหากท่านใดอยากจะตามก็สามารถตามได้เลยอยากจะสวนก็สามารถสวนได้เลย มาต่อที่คู่2เรา นอร์โคปิ้งพบวานาโม เจอกัน5นัดล่าสุดนัดแรกเสมอ 1-1 นัดที่2วานาโมชนะ 2-1 นัดที่3โคปิ้งชนะ 2-1 นัดที่4เสมอ 1-1 นัดที่5เป็นทาง นอร์โคปิ้ง ชนะ2-0 ส่วน 20 นัดล่าสุดของ โคปิ้งที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 ทางด้านของ วานาโม ชนะ 8 เสมอ 4 ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 เลยทีเดียว แพ้กับชนะเท่ากันเลย สำหรับของคู่นี้ มาต่อที่ ตารางหนักคะแนน วานาโมนี่อยู่ที่อันดับที่ 13 ของตารางแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 แต้มไม่ได้ 10 แต้มไม่เสีย 17 แต้มที่มี 11 ส่วนของนอร์โคปิ้งอยู่ที่อันดับที่ 4 ของตารางห่างกันแค่ แต้มเดียวหรือ นัดเดียวเท่านั้นเอง ชนะ แข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 แต้มที่ได้ 14 แต้มที่เสีย 23 แต้มที่มี 11 ส่วนตารางเปรียบเทียบราคา คู่นี้ ทีมเหย้าก็เปิดมาที่ 1.07 แอนด์แคปไปที่ 0.50 ทีมเยือนเปิดมาที่ 0.83 คู่นี้ถ้า ทีมเหย้าชนะ ก็เรทราคาอยู่ที่ 2.00 ถ้าเยือนชนะเรทราคาอยู่ที่ 3.30 คู่นี้ตี๋ใหญ่ให้ไปทาง ทีมไหนเอ่ยรู้เปล่า ตี๋ใหญ่ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่าง นอร์โคปิ้งหรือ AF เคนอโคปิ้ง FK นั่นเอง เพราะอะไรตี๋ใหญ่ถึงให้ไปทางเจ้าบ้านอีกเช่นเคย มาดู ก็ผัดกันแพ้ผัดกันนะ5นัดล่าสุด เพราะฉะนั้นวันนี้เตะภายในบ้านของนอร์โคปิ้งแต่ แต้มต่อนี่ไม่ได้เยอะตี๋ใหญ่เลยให้ไปทางเจ้าบ้านละกันที่จะเอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ ส่วนสกอร์สูงต่ำตี๋ใหญ่เชียร์ไปทาง สกอร์ต่ำภายในค่ำคืนนี้ ถ้าหากท่านใดชอบก็ตามถ้าหากท่านใดไม่ชอบก็สวนได้เลย มาในคู่ที่3ของเราคู่ปิดท้าย โซน่าพบโกเทนเบิร์กพบกัน5นัดล่าสุดนัดที่1นัดที่2ก็เสมอกันไป 1-1 และ 2-2 นัดที่3เป็นทางโกเทนเบิร์กที่เอาชนะไป 1-0 นัดที่4เป็นทางโซน่าที่เอาชนะไป 1-0 นัดที่5เป็นทางโซน่าอีกเช่นเคยที่เอาชนะไป 3-1 ส่วน 20 นัดล่าสุดของโซน่าที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 6 ทางด้านของโกลเด้นเบิร์กชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 10 ก็ถือว่าสูสีคู่คี่ ส่วนตารางคะแนน โซน่านี่อยู่อันดับ 9 ของตารางแข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 แต้มที่ได้ 17 แต้มที่เสีย 21 แต้มที่มี 14 ส่วนของโกลเด้นเบิร์ก อยู่ที่อันดับที่ 2 ของตารางแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 แต้มที่ได้ 10 แต้มที่เสีย 14 แต้มที่มี 11 ไปต่อกันอย่างรวดเร็วเลย ตารางเปรียบเทียบราคาคู่นี้ ทีมเหย้าเปิดมาที่ 1.03 แอนด์แคปไปที่ 0.50 ทีมเยือนเปิดมาที่ 0.87 ถ้าทีมเหย้าชนะราคาอยู่ที่ 1.95 ถ้าเยือนชนะอยู่ที่ 3.50 ตี๋ใหญ่คู่นี้ก็สูสีคู่คี่นะตี๋ใหญ่จาก ที่ตี๋ใหญ่มองจาก ผลงานโดยรวม5นัดล่าสุดก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต้มต่อแค่นี้ ถ้าราคาแบบนี้ ตี๋ใหญ่ขอสวนละกัน เซียนหลายๆท่านอาจจะให้ไปทางเจ้าบ้านแต่ตี๋ใหญ่ขอสวนไปทางโกลเด้นเบิร์ดทีมเยือนที่จะเอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ ส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้ตี๋ใหญ่ขอปิดจบที่สกอร์ต่ำนั่นเอง อยู่ที่ 0.83 ถ้าหากท่านใดชอบก็สวน ขอไปครับถ้าหากท่านใดชอบก็ตามถ้าหากท่านใดไม่ชอบก็สวนได้เลย มาสรุป 3 คู่โดยรวม คู่แรกฟอร์ตูน่าพบโบคุม คู่นี้เตะ 4 ทุ่ม 59 คู่นี้ตี๋ใหญ่เชียร์ไปทางฟอร์ตูน่าคู่ที่2นอร์โคปิ้งพบวานาโมตี๋ใหญ่เชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างวานาโมคู่ที่ 3 คู่ปิดฉากโซน่าพบโกเทนเบิร์กคู่นี้ตี๋ใหญ่เชียร์ไปทางโกเทนเบิร์กคู่นี้ตี๋ใหญ่ค่อนข้างมั่นใจเป็นอย่างมากเลยนะระหว่างโซน่าพบโกเทนเบิร์ก ถ้าหากท่านใดชอบก็ตามถ้าหากท่านใดไม่ชอบก็สวน ตี๋ใหญ่ก็แค่มาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชมและรับฟังและวิเคราะห์ และคิดตามเท่านั้นเอง วันนี้กับผมตี๋ใหญ่ก็ต้องกราบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ